สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมาดูเคล็ดลับการสร้างเพจครับ ที่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเคล็ดลับสำหรับเพจ ตรงนี้ก็มีเคล็ดลับสำหรับเพจนะครับ ด้านซ้ายมือของเรา ดูคำแนะนำเพจทั้งหมดคลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมีเพิ่มบทบาทในเพจนะครับ สร้างผู้ใช้สำหรับเพจของคุณ ซึ่งจดจำได้ง่าย พิมพ์ facebook.com/ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา ลองโพสต์วิดีโอขนาดสั้น วิดีโอขนาดสั้นเป็นวิธีที่ดีที่คุณจะแนะนำตัวเอง ทีมงานของคุณ สินค้าหรือร้านค้าของคุณ ไม่ว่าคุณจะถ่ายทำวิดีโอบนสมาร์ทโฟน หรือเผยแพร่สิ่งที่เหนือชั้นฟ้า โพสต์แบบวิดีโอจะช่วยดึงดูดความสนใจ และทำให้ผู้คนมีส่วนร่วม ตรงนี้เราก็โพสต์ประจำอยู่แล้ว ก็จะมีสร้างชื่อสำหรับเพจของคุณซึ่งจดจำได้ง่าย แล้วก็มีลองโพสต์วิดีโอขนาดสั้น ก็จะมีแนะนำอยู่ 3 อย่างนะครับ เพิ่มบทบาทในเพจ โดยให้มีผู้ดูแลสามารถดำเนินการได้มากมาย ก็จะมีเพิ่มบทบาทในเพจ ผู้ดูแลนะครับสามารถดำเนินการได้ เพิ่มผู้ดูแลเพจ สร้างชื่อผู้ใช้สำหรับเพจของคุณ ลองโพสต์วิดีโอขนาดสั้น อันนี้ก็มีเคล็ดลับอยู่ 3สำหรับเพจอยู่3ชิ้นนะครับ ผมก็จะวันนี้ก็จะมาเอาชิ้นนี้ก่อนครับ สร้างชื่อผู้ใช้สำหรับเพจของคุณ ซึ่งจดจำได้ง่าย ชื่อผู้ใช้จะช่วยให้ผู้คนค้นพบและจดจำชื่อเพจของคุณได้ เมื่อคุณสร้างชื่อผู้ใช้ ชื่อดังกล่าวจะปรากฏอยู่ในที่อยู่เว็บที่กำหนดเอง เช่น facebook.com/ แล้วก็ตามด้วยชื่อที่คุณกำหนดนะครับ Your Great Company แล้วแต่คุณจะกำหนดนะครับตรงนี้สำหรับเพจของคุณ ชื่อผู้ใช้ของคุณควรตรงกับชื่อเพจของคุณให้ได้มากที่สุด คลิกเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ฉันจะตั้งชื่อผู้ใช้ให้หน้าอย่างไร คุณจะต้องเป็นผู้ดูแล จึงจะสามารถตั้งชื่อผู้ใช้ให้หน้าได้ อย่าลืมว่าหลังจากตั้งชื่อผู้ใช้ให้หน้าแล้ว คุณจะสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้อีกเพียงครั้งเดียว ในการตั้งชื่อผู้ใช้สำหรับหน้าของคุณ อันนี้การตั้งชื่อผู้ใช้นี่เราจะต้องคิดชื่อให้ดีนะครับ เพราะมันสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้เพียงครั้งเดียว 1. ไปที่ facebook.com/username 2. ใต้สร้างที่อยู่เว็บ Facebook ของคุณ ให้เลือกหน้าของคุณจากเมนู dropdown 3. พิมพ์ชื่อผู้ใช้แล้วคลิกตรวจสอบความพร้อมใช้งาน 4. หากชื่อผู้ใช้ที่ต้องการสามารถใช้งานได้ให้คลิกยืนยัน หากชื่อผู้ใช้ที่ต้องการมีผู้อื่นใช้ไปแล้ว หรือไม่ได้รับอนุมัติ คุณต้องเลือกชื่ออื่น ตรวจสอบว่าชื่อผู้ใช้ที่คุณพยายามตั้งนั้นเป็นไปตามคำแนะนำสำหรับชื่อผู้ใช้ที่กำหนดเอง โปรดจำไว้ว่าชื่อผู้ใช้ของหน้าอาจถูกลบออกไปเนื่องจากไม่มีการใช้งาน ก็ผมก็จะคลิกเข้าไปเลยนะครับผมจะตั้งชื่อผู้ใช้ ให้เพจนะครับชื่อผู้ใช้ของคุณ ถูกกำหนดแล้วคุณสามารถนำเพื่อนของคุณไปที่ได้ อันนี้ผมได้กำหนดเป็นซองชัยประ อันนี้ผมสร้างไปแล้วนะครับชื่อผู้ใช้ของคุณถูกกำหนดแล้วผมก็ได้กำหนดเป็นซองชัยประการกำหนดชื่อผู้ใช้เพื่อให้พิมพ์ง่ายจำง่ายแล้วก็เข้าถึงง่ายผมได้ทำการกำหนดชื่อผู้ใช้ไว้แล้วนะครับเข้าไปที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับจากนั้นก็ทำการคลิกลิงก์นะครับ ก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ซ่อม MCU ครับ จากนั้นก็คลิกคำว่า COMPUTER จากนั้นก็คลิกคำว่าหลังโดน Facebook แบนตอน 4 กำหนดชื่อผู้ใช้ครับถ้าคลิกเข้าไปตรงนี้ก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับวิธีการกำหนดชื่อผู้ใช้นะครับเพื่อให้พิมพ์ง่ายจำง่ายเข้าถึงง่ายและที่สำคัญนะครับเปลี่ยนได้เพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นจะต้องคิดให้ดีอย่าเพิ่งใจร้อนที่จะทำนะครับให้นึกชื่อให้ดีเพราะว่าเมื่อเรากำหนดชื่อไปหนึ่งครั้งแล้วถ้าไม่พอใจก็นั่นก็หมายความว่าเรายังเปลี่ยนได้อีกหนึ่งครั้งเมื่อเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งก็เป็นอันว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องคิดให้หนักคิดให้ดีก่อนครับส่วนวิธีการใช้งานก็อย่างนี้ครับผมก็จะพิมพ์ง่ายๆนะครับก็พิมพ์เป็น www นะครับ .facebook.com/ นะครับจากนั้นด้านหลังแล้วก็พิมพ์ชื่อที่เรากำหนดไว้นะครับชื่อของท่านนะครับจะได้จำง่ายๆ www.facebook.com/ ตรงข้างหน้าเนี่ยก็คือหมายความว่ามันจะเป็นมาตรฐานของมันอยู่แล้วครับก็คือเว็บไซต์ของ Facebook นั่นเองตามด้วยชื่อผู้ใช้ก็คือชื่อของเราที่เรากำหนดไปแล้วของผมกำหนดว่าซองชัยประอันนี้เมื่อกำหนดแล้วเราต้องจำได้ด้วยนะครับแค่นี้เองครับถ้าเราไม่กำหนดชื่อนะครับเราจะพิมพ์ไหวเลยครับมันมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะยุ่งยากเราก็พิมพ์แค่นี้เองมันก็ง่ายๆครับก็เพียงหมายถึงว่าพิมพ์ชื่อเราต่อจากเว็บไซต์ Facebook นั่นเองจากนั้นลองแค่เคาะ Enter ดูดิครับ เคาะ Enter ก็จะเข้ามาที่หน้าของผมเลยครับการใช้งานก็ง่ายมากครับและเราสามารถแจกลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถหาเราได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับซึ่งสะดวกมากครับต่อไปจะทำการกำหนดชื่อผู้ใช้ของเพจบ้างครับทีนี้ก็สร้างที่อยู่เว็บ Facebook ของคุณนำบุคคลไปยังหน้าของส่วนนี้จะเป็นคนละอย่างกันนะครับอันนี้สร้างที่อยู่เว็บ Facebook ของคุณนำบุคคลไปยังหน้าของคุณได้อย่างง่ายดายโดยตั้งชื่อผู้ใช้ให้หน้าของคุณหลังจากคุณตั้งชื่อผู้ใช้ของคุณแล้วคุณจะสามารถเปลี่ยนได้อีกเพียงหนึ่งครั้งจากนั้นก็คลิกคำว่าเพจครับ คลิกครับ คลิกครับหลังจากเราคลิกปั๊บก็จะขึ้นคำว่า www.facebook.com/ ทีนี้ก็ให้เราใส่เลยนะครับอันนี้เป็นเพจนะครับผมก็จะใช้ชื่อซ่อม MCU นะครับ จากนั้นตรวจทานได้ดีนะครับ ตรวจสอบความพร้อมใช้งานครับ คลิกครับ ชื่อผู้ใช้ต้องประกอบด้วย A ถึง Z และเครื่องหมายจุดเท่านั้น หมายความว่าชื่อภาษาไทยไม่สามารถทำได้ครับ REPAIR ผมก็จะตั้งชื่อเป็น repair นะครับ ที่แปลว่าซ่อมนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย MCU MCU ที่แปลว่า microcontroller จากนั้นก็คลิกตรวจสอบครับ สามารถใช้ repair MCU ได้เขาจะบอกเลยนะข้อควรจดจำคุณสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ของซ่อม MCU ได้เพียงหนึ่งครั้งหลังการกำหนดครั้งแรกเท่านั้น คุณไม่สามารถโอนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของชื่อผู้ใช้ให้ผู้อื่นได้ คุณไม่สามารถละเมิดสิทธิ์เครื่องหมายการค้าของผู้อื่นได้ หากคุณกำลังขอชื่อผู้ใช้เพื่อการขายในอนาคต การจับจองคุณจะเสียชื่อผู้ใช้นั้น สามารถอ้างสิทธิ์ชื่อผู้ใช้คืนได้ หากมีการใช้งานอื่นๆ โดยไม่ได้รับอนุญาต คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณต้องการกำหนด Repair MCU ให้เป็นชื่อผู้ใช้ของซ่อม MCU ยืนยันครับกำลังโหลดนะครับสำเร็จชื่อผู้ใช้ Repair MCU ถูกกำหนดสำหรับซ่อม MCU แล้ว คุณสามารถนำแฟนๆของคุณไปยัง facebook.com repair MCU ได้แล้วในขณะนี้ คลิกตกลงครับ คลิกตกลงครับ ทีนี้ผมก็จะลองเข้ามาตรงนี้ครับ www.facebook นะครับ .com/ ผมก็จะพิมพ์คำว่า repair MCU ครับจากนั้นก็ enter ครับ มาได้แล้วกันนะครับ เราสามารถใช้คำสั้นๆอย่างนี้ได้แล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปใช้ชื่อที่ยาวๆอีกต่อไปครับ เป็นลิงก์สั้นๆนะครับ แค่นี้เองใช้สั้นๆก็สามารถใช้งานได้นั่นเองครับ พิมพ์นะครับก็ enter ครับ ชื่อผู้ใช้ชื่อหนึ่งก็สามารถเข้ามาที่นี่ได้ครับ ซึ่งเป็นหน้าของผมเอง อันนี้เป็นการกำหนดชื่อผู้ใช้ มีการกำหนดชื่ออยู่2อย่างกำหนดชื่อผู้ใช้ ซึ่งผมได้กำหนดไปแล้วในตอนที่แล้วมานะครับ ส่วนวันนี้ผมได้กำหนดชื่อผู้ใช้ของเพจ หรือชื่อผู้ใช้ของหน้า วันนี้ผมได้กำหนดชื่อผู้ใช้เพจสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ใช้เพจนะครับ repair นะครับ repair ที่แปลว่าซ่อม ตามด้วย MCU ซึ่งแปลว่า microcontroller จากนั้นก็ enter ก็จะเข้ามาที่เพจของผมได้ทันที ซึ่งเราสามารถเอาลิงก์สั้นๆนี้นะครับ ไปแจกได้เลยครับ สะดวกมากครับ เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อยาวๆนะครับ พิมพ์ชื่อสั้นๆแค่นี้ก็จะสามารถเข้าถึงเราได้โดยตรงครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ